โอ้โห
กินดิ
เป็นไงบ้าง ใช้ได้ไหม
แซ่บบ่
อร่อยแซ่บ
แซ่บ
มีของเล่นให้เด็กๆเล่นด้วย
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่องสามหมูซ่าด้วยนะครับ กดตรงนี้เลยนะครับ สามหมูซ่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะสามหมูซ่าแล้วก็อาพุธแล้วก็พี่อายนะคะ ก็ยังอยู่ที่เพชรบูรณ์เหมือนเดิม พามาแวะทานที่ร้าน
กัส
กัสโซ พี่อายบอกว่าอร่อยมากขอแนะนำก็เลยลองมาดูนะ เดี๋ยวสั่งเมนูอะไรดี
ไข่เจียวกุ้งฝอยนะคะ
ไข่เจียวกุ้งฝอย เด็ดเหรอพี่อาย ไข่เจียวกุ้งฝอยเด็ดเหรอ
ไข่ฟูกัสโซ่
เออ เด็ดเด็ดทุกอย่าง
เด็ดทุกอย่าง เมนูอะไรต่อไปนะที่แบบว่าเด็ด
ปลาทับทิมดีกว่า
ปลาทับทิม
ปลาทับทิมทอดดีกว่า
ปลาทับทิมทอดแล้วก็เอาหมูสามชั้น
ปลาอะไรนะไออันไหนอร่อยนะ
ทอดน้ำปลาให้เด็กด้วยนะ เมนูส้มตำหน่อยส้มตำอ่ะ
อันไหนนะ
ตำข้าวโพดไหม
ตำข้าวโพดอร่อย
ตำข้าวโพด อาหารมาแล
ยำหมูย้อ
วว้าว
น่ากินมากเลยค่ะ
น่ากินสุดๆไข่เจียวหมูสับรอแป๊บนึงครับ
ขอโทษนะคะ
นี่คอหมูย่าง
โอ้โห
เฟรนช์ฟรายของเด็กๆโอ้ยำหมูยอนะคะนี่
ขอชิมได้ไหมคะ
ส้มตำข้าวโพดไข่เค็ม แล้วก็คอหมูย่างนะคะอ้าวเดี๋ยวจะกินโชว์นะคะว่าอร่อยไหมพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
เอาไหนก่อน
เอาเป็นไฟก่อนแล้วกันนะคะ
เฟรนช์ฟรายมัน
กินง่าย
ก็รู้อยู่แล้วรสชาติเอานี้ก่อนค่ะยำ ตักยำหน่อย ยำหมูยอนะคะ รสชาติเป็นไงบ้างเนี่ย
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยขนาดนั้นเลยเหรอคุณ
ใช่ค่ะ
ขอแนะนำนะคะเมนูนี้เป็นปลาทับทิมทอด อะไรเหรอพี่ไอ ทอดน้ำปลา พี่ไอชิมให้หน่อย ชิมเลย
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะชิมนะครับมันต้องมีน้ำจิ้ม
มีน้ำจิ้มน้ำจิ้มอยู่นี่พี่พุทธ
เออเนี่ย น้ำจิ้มไหนไหม
ความอร่อยมันขนาดนี้นะ
ดู มันอร่อยนะ
หอม
หอมด้วย สุดยอด
สุดยอดพักเลยใช่ไหม
อืม
พี่โตกินยำหมูยอโอ้โห
กินดิ
เป็นไงบ้าง ใช้ได้ไหม
แซ่บบ่
อร่อยแซ่บ
แซ่บ
เด็ด
เด็ดมากปักหมุดมาได้เลยใช่ไหม
เวลากินเนื้อให้อร่อยนะครับ
ข้าวเหนียวไม่มี
มีการกิน <laughs> เนื้อให้อร่อย <laughs> มาตักข้าวต่อหน้าต่อตาได้ไง
นี่วิธีการกินให้อร่อย
มีปลาด้วย
พี่ไอแนะนำ
ต้องแบบ ต้องล่อหน้าล่อตาเนี่ยดูนะครับนี่นะครับ
ยั่วมากเลยอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยตรงนี้มีปลาให้ดูใช่ไหมนะ ปลาคาร์ฟนะคะ
ป
เฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่อะ
ลาหนีไปไหน
ฮะ
ปลาจะหนีไปไหน
ปลาจะหนีพี่น้ำไปไหน พี่น้ำอยากดูอ่ะ
กำลังดูแล้ว
น้องหอมดูแล้วเหรอคะ
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยอุ้ย
วิ่งไหวเลยอ่ะ
อุ้ยวิ่งใหญ่เลยอะแต่ว่าวิ่งไม่เร็วเหมือนที่แฟนตาซีนะลูกเนาะ เฮ้ย โอ้ยวิ่งวิ่งกวดกันวิ่งกวดกัน ตรงนี้มีออกซิเจนไงเขาก็เลยอยู่ตรงเนี้ย
ปลาชื่ออะไรอ่ะปลาชื่ออะไรอ่ะ
ปลาชื่ออะไรอะคะ
ปลาชื่ออะไรอ่ะ
น้องหอมมาถามปลาให้คุณแม่หน่อยค่ะ
ครับ
ปลาชื่อคาร์ฟเขาบอกเขาเรียกว่าปลาคาร์ฟ
ปลาขา
เป็นปลาที่สุภาพมาก เป็นปลาที่สุภาพมาก นี่ที่นี่เขาก็มีของเล่นให้ด้วยใช่ไหม มีของเล่นให้เด็กๆเล่นด้วย โอ้น้องหอมสนุกไหมคะ อุ้ย
มีรถให้เพื่อนด้วย
เหรอคะ
มีรถของเพื่อน
เหรอคะ
ใช่
อามาหาคุณแม่หน่อยค่ะ มาเลยค่ะ อย่างเร็วเลยค่ะ โอ้โห โอ้ ถึงยัง ถึงแล้ว อ้าวน้องหอมหาคุณแม่หน่อยค่ะ ว้าว อุ้ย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 เลยไปนู่นแล้ว เอา วิ่งบนถนนสิคะคนเก่ง
Okay.
นั่นแหละค่ะ
นั่นคือถนนเหรอ
ค่ะ ไปเลยค่ะ บึ้นบึ้นเลย พร้อมยัง
ด้วย
พร้อมแล้วไปเลย บนหญ้าจะไม่ลื่นนะลูก บนหญ้าจะไม่ลื่น
ตรงนี้ลื่นเหรอ
ใช่ ไปเลย เอาหลงที่น้ำเอาโอ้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 ระวังด้วยระวัง นี่นอกจากสกูตเตอร์แล้วก็ยังมีลูกบอลโยคะใช่ไหม เล่นให้ดูหน่อย ดึง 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 น้องหอมทำอะไรอ่ะ อุ้ยออกกำลังกาย อ๋ออ๋ออ๋อสนุกใหญ่ อุ้ย อ่ะ เดินมาค่ะ เดินมาค่ะ ดึง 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 ดึง
จาก
นี่ก็จะมี
ไหน
วิวที่แบบว่าเป็นสะพานเดินไปดูใช่ไหมลูก
ใช่
พาเดินไปหน่อยครับ โหวิวตรงนี้ก็จะสวยแบบสุดยอดไปเลยอ่ะ เป็นภูเขาเต็มเลยอ่ะ สวยนะ อันนี้พูดเรื่องจริงเลยนะ ตรงนู้นเป็นจุดถ่ายรูปอีกชุดหนึ่ง วางตกด้วยค่ะ โอ้มีทุ่งนา อันสีเขียวด้วย มีภูเขา เป็นชิวๆเลย เราจะเดินตรงไปที่จุดถ่ายรูปตรงนู้น กัสโซ คอฟฟี่
Okay.
at เพชรบูรณ์นะคะ นี่เป็นจุดถ่ายรูปนะคะ ของที่นี่
มาถือนี่ลูก
ต้องมีร่มถือด้วยปะถ่ายรูปเร็ว น้องหอมถ่ายรูปเร็วค่ะ
นี่มา
ไป อันนี้คืออะไรโกแก่เหรอ
มาถือร่มด้วย ใช่
โกแก่
มาถือร่มด้วย นี่
อ๋อ ไว้ถ่ายรูปกันเร็วค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สามหมูซ่าต้องลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สามหมูซ่าหน่อยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ เกิดว่าผ่านมาตรงนี้นะคะ คือกัสโซ คอฟฟี่นะคะ at เพชรบูรณ์อำเภออะไรนะพี่ไอ อำเภอเมืองเพชรบูรณ์เลย ผ่านมาอาหารอร่อยมาก แล้วก็บรรยากาศดีสุดๆ บอกเลยนะคะ เดี๋ยวบ๊ายบายก่อนนะคะ ลากันก่อนนะคะ บ๊ายบาย